เดี๋ยวเรา คือมันเกิดปัญหาจากสายหลุดง่ายฮะ เดี๋ยวผมหาวิธีให้มันขาดยากแล้วก็คอไม่หมุนกันนะครับ ก็คือจากปกติที่เราไขน็อตไปนะฮะ อันนี้ผม ลอง ลองไม่ไม่ไม่แก้ไขปัญหาอยู่คือใส่ปกตินะฮะ ใส่ปกติดูนะฮะ ให้ลองลอง โอเคใส่ปกตินะครับดูนะครับ ถ้าเรายกรถรถขึ้นนะครับ คอจะหมุน ได้รอบเลยเห็นไหมครับ คอจะหมุนได้รอบมันทำให้สายเนี่ย สายตัวเนี้ยข้างในเนี่ยขาด นะครับ บางทีบางคนที่ยกรถไปเล่นหรืออะไรเนี่ยมันก็หมุนแล้วก็สายขาดครับผมมีวิธีแก้แก้ง่าย คือผม ผมคิดง่ายๆเลย จะทำยังไงก็ได้ให้มันหมุนง่ายแล้วก็ คอไม่ชิดมากเกินไปแล้วทำให้เล่นเล่นได้แบบสายไม่ขาดนะ ออกมาก่อน แก้ง่ายไม่ยาก นะครับ หนวดกุ้ง นะครับ ไซส์นี้ ต้องไซส์นี้นะครับใหญ่เกินไปไม่โอเค พอมาครับ หนุนช่วยจับข้างนี้ อ่าถอดออกมาครับรัด หนวดกุ้งเข้าไปเลย คล้องกับตัวแกนล้อ ถีบเข้าไป โอเคไม่ต้องแน่นมากนะให้พอดี เอาคัตเตอร์ใส่เข้ามา ตัด โอเคนะครับคือเก็บงานเก็บสาย นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เราลองประกอบดู นี่แก้แก้แบบง่ายๆนะครับไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมาย ไม่ลงวะ โอเคลงละ โอเคอ่าจากเมื่อกี้ที่ยกรถแล้วหมุนหมุนคอนะครับ หมุนหมุนได้เดี๋ยวลองยกใหม่ หมุนไม่ได้ครับติดเห็นไหม นะ ติดละคราวนี้สายก็จะไม่ไม่ขาดง่ายละ เพราะว่ามันติดตรงแกนที่ ที่มันเสียบไว้ตรง ตรงบล็อกบล็อกคอมันโอเคนะครับแก้ไม่ยากตัวนี้ โอเคครับขอบคุณครับ